วันนี้สุดหล่อ สุดหล่อมาฟังคุณแม่ร้องเพลง อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวร้องให้ฟัง เอาให้หลับสนิทไปเลย ยิ้มหน่อย ฟังเพลงต้องยิ้มด้วย งานเลี้ยงเลิกลาจำลาลา ไปตามเส้นทางทางของตนเอง คนเราต่างคนต่างมีฝัน พันธะผูกพันเงื่อนไขจำเป็น สุขเพียงชั่วคราว เมื่อได้พบกัน เวลานั้นน้อยเหลือเกิน กันทางต้องห่าง รอคอยนั้นยั่งยืน หลังเราบอกกล่าวคำลา ลาลา ในความอบอุ่นอันลึกซึ้ง ในห้วงคำหนึ่งรู้คิดถึงกัน คือการจำยอมยอมลาลา ไปตามเส้นทางเพื่อหวังพบกัน พูดคุยทักทาย ให้กำลังใจ ปลอบโยนและห่วงใย คือความหวังดี ทุกๆสิ่งที่มี ซึ้งใจอบอุ่นใจ อบอุ่นใจ ในคืนเงียบเหงาที่ดาวหาย อยู่อย่างเดียวดายเงียบเหงาวังเวง เจ็บจนยอมแพ้แก่จุดหมาย เจอความหลากหลายสับสนตนเอง เมื่อมองผู้หวังดี ไม่มีเคียงข้าง เหนื่อยล้าลักเส้นทาง ทำไมหน้าบึ้งจัง ยิ้มก็ได้ อุ้ยซีเรียสจังเลย ร้องเพลงให้ฟังยังซีเรียสขนาดนี้เลย เช่นอดีตที่ผ่านมา เท่านี้ก็สุขใจ ก็สุขใจ โอ้ยหลับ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 โอ้ยหลับแล้วหลับแล้ว โอ้ โอ้ย หลับยัง <laughs> เอาอีกไหม เอาอีกสักตอนไหม ต่อไหม ต่อไหม อย่าเพิ่งหลับนะ เดี๋ยวร้องให้จบก่อนค่อยหลับเนาะ โอ้ยเพลินเลย หลับเพลิน ในความอบอุ่นอันลึกซึ้ง ในห้วงคำหนึ่งลูกคิดถึงกัน อย่าลงมา คือการจำยอมยอมลาลา ไปตามเส้นทางเพื่อหวังพบกัน พูดคุยทักทาย ให้กำลังใจ ปลอบโยนและห่วงใย คือความหวังดีอย่าขึ้น ไม่ให้ลงมา ไม่ฟังไม่ร้องแล้ว